สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอกันที่วัด
วันค่าย
บ้านค่ายนะคะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ จริงๆแล้วต้องเป็น พอดีวันอาทิตย์คงจะมีงานเนอะ
อ่า
อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะคะ แต่เดือนนี้เราเลื่อนมาก่อนสุดท้าย ก็ตาเพิ่งกลับมาถึงระยองเมื่อคืนเกือบสามทุ่ม เกือบสามทุ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นเนี้ย ก็กลับชลบุรี เดี๋ยวมาใหม่อีกทีคือ
วันจันทร์
วันจันทร์ เพราะว่าน้องอิ่มเขา ให้ตังคุณแม่มาทำให้ไหว้บรรพบุรุษ ฟ้าดิน แล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง ก็เลยบอกว่า แล้วก็เมื่อคืนทำไมคะ
อ๋อให้ให้
ให้อ่าง
อั่งเปา
อั่งเปาพ่อกับแม่ก่อน
พ่อกับแม่อ่า
แล้วก็ให้เจ้าแสงบุญด้วย ก็ก็เลยบอกว่า ก็อนุโมทนาบุญกับลูกด้วยนะ สิ่งใดที่ลูกให้พ่อให้แม่มา ก็ขอให้สิ่งนั้นน่ะ คืนกลับสู่ตัวลูกร้อยเท่าพันทวีนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปอยู่ใน ศาลากันดีกว่านะคะ
เดินได้นี่เรื่องทำบุญไว้เถิดเกิดประโยชน์ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดร่วมอัฏฐา เราเกิดมาต้องสร้างบุญ บุญจะเสริม เติมแต่ง ให้อายุยืนยาว ตอนนี้ก็เข้าพิธีทางศาสนาพบกับศาสนพิธีกรต่อไป มรรคนายกของเราเนาะท่านผู้ใหญ่แสวงวิทยาคุณนะครับ ก็ใครทำบุญอายุยืนร้อยปี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสะระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสะระเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสะระเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธั มังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ตันตุลานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิตันตุลานิสะปริวารานิปานติคันหาตุ อัมหากังทีกรตังหิตายะ สุขายะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง รัตนาตยานุภาเว นารตนากายเตชะสะสุขโรสัพพยาเว ราโสกาสะสุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโส ถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโส ถี ภาวันตุเต
ครับทุกท่านนะครับกราบนะพร้อมกัน ยี่สิบหก เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะครับก็เป็นการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับของทางวัดบ้านค่ายนะครับพี่น้องครับสำหรับ ในวันที่หนึ่ง สิ้นเดือนนี้นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกานะครับถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับก็ขอเชิญพี่น้อง นะครับไปร่วม นะครับใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่าน นะครับในการลง คะแนนเสียงนะครับเพื่อเลือก นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและสมาชิกสภาจังหวัด นะครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับก็ขอเชิญพี่น้องนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับหมู่ห้าบ้านค่ายนะครับก็ใช้ สถานที่เดิมนะครับที่ อาคารอเนกประสงค์นะครับข้าง ร้านข้างบ้านประชุมนะครับลานกีฬาอเนกประสงค์นะครับเพราะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับได้ทราบนะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับในนามของไวยาวัจกรนะครับก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาสาธุแก่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งช่วงเช้าวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจในการบำเพ็ญบุญร่วมกันวันนี้ขอทุกท่านครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดประสงค์สิ่งใดขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกการครับและขอพี่น้องครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านครับ